ทุกคนครับผมเพิ่งได้รับการแจ้งเตือนมาจาก Shopee ครับว่ารองเท้าที่ผมสั่งไปเมื่อตอน สี่จุดสี่ นะครับมาถึงแล้ว แล้วคงเป็นรองเท้าอะไรไปไม่ได้ครับ ต้องเป็นรองเท้าที่เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะครับ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ x สาม Pro นะครับ เป็นกระแสประมาณไหนผมคงไม่ต้องเล่านะฮะ คนที่รู้ก็คือรู้ คนที่ไม่รู้ก็ลองกลับไปติดตามใน Facebook กลุ่มกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมมา unbox ให้ดูว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยจะตรงกับสิ่งที่สั่งหรือเปล่านะครับ ผมสั่งตัว Xtep เอ่อ Xtep ตัวนี้ไปนะครับ ไซส์ สี่สิบห้า สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีหมวกด้วยสีดำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันโอเคผมก็ได้มาแล้วนะครับ จะมาเปิดดู สดๆเลย ค่อนข้างหนักนะครับ ไซส์ที่ผมสั่งไปเป็นไซส์ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือ เศษ ยู เอส กล่องตรงไซส์นะครับ กล่องตรงไซส์มีชำรุดนิดนึงข้างหน้า ตรงรุ่นนะครับ โอเค เรามาลุ้นข้างในกันต่อ ก็ฉีกกล่องมาเล็กน้อยนะครับ เข้าใจว่าอาจจะไม่ให้เราไปขายต่ออะไรเงี้ย เหมือนมีฉีกกล่องแอบดูเล็กน้อย หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หมวกได้มาตามนัดนะครับ มี insole นะครับ insole สีตรงนะครับ รุ่นตรง แต่ขอดูไซส์ก่อน ไซส์ตรง ข้างขวาไซส์ตรง ข้างซ้ายนะครับ ไซส์ตรง ทุกอย่างตรง คู่นี้ผมได้มาในราคา สามพันห้าร้อย กว่าบาท ขอบคุณ Xtep X ไม่รู้เรียกชื่อย่อถือว่าว่าถือว่ารับผิดชอบต่อลูกค้าได้ดีนะครับ ก็แบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีแบรนด์หนึ่งทำ product ออกมาได้ดีนะครับ อาจจะพัฒนาเรื่องของกลยุทธ์การทำ marketing นิดนึง การพูดคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าแต่โดยรวมผมผมเข้าใจของทางแบรนด์ในการ minimize loss ที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่ามันเกิดกระแสอะไรยังไงขึ้นนะครับ ก็ไปดูกันเอาเองในใน Facebook กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ค่อนข้าง happy ครับ ทุกอย่างตรง ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ผมได้มาในราคา สามพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นที่เป็นกระแสนะครับ ทุกคน มันใส่สบาย แล้วก็เนี่ยกระโดดแบบนี้โคตรเด้งเลยโอ้ ดีใจ ก็ ลาไปก่อนครับวันนี้ happy มาก บ๊ายบาย